อันเมนูนี่นะมีประธานแม่บ้านท่านตานหนึ่งเราเป็นขอเป็น request เข้ามาว่าเนี่ยขนมเส้นคือเฮือนใหม่บ้านแต่งงานของพอกำโน่อันว่ามันจะเน็ตเมียนกุมแม่บ้านหมู่สองเป็นแปลงก็เอ๊ะ <laughs> ได้กะครับเนาะผมนี่ว่าตุยกับเฮียนใหม่ไงก็บันซบนะถึงวันนี้นะก่อนอื่นเลยนะเขาก็เอาหอมเตรียมเราลงไปคั่วกับหมูบดหมูสับแต่วันนี้ผมจะใจหมูเป็นเส้นครับเส้นน้อยๆนะเหมาะแล้วก็นี่จะเป็นปลาหมึกแห้งแจ่น้ำครับเหมือนแล้วก็กุ้งแห้งเนาะกุ้งแห้งแจ่น้ำเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายนี่ก็จะเป็นหมูยอโอ้ยำวุ้นเส้นจะได้ใส่หมูยอเออบ่ใจหยาครับเนาะผมมักอิ่มได้ <laughs> กำนั่นกันว่าของคั่วเคียงเนี่ยมันหอมเรียบร้อยเขาก็จะมาต้มเส้นเนาะลวกเส้นมันวุ้นเส้นนี่จะใจของยี่ห้อหยังก็ได้ได้หมดนะกำนี่ถึงเวลาของน้ำยำแล้วเรามาแปลงน้ำยำกันดีกว่าก็จะใส่น้ำหอมดองน้ำปลามะนาวผงปรุงรสชูรสแล้วก็พริกแด้ตุ๊บพริกแด้ตำเหียกันว่ามักเผ็ดก็ใส่หลายๆพริกแด้นั่นนะแต่ผมนี่อย่าปรุงไปหมองอี้ก่อนบึ้ดเฮาไปปรุงตัวก้นทีหลังก็ได้กำนั่นก็เอาเคียงเอาคั่วเดี๋ยวเฮาคั่วไว้ที่แรกนะนี่ลงไปโซ่ไปสูตรเลยก็งุ้นเส้นตัวก้นลงไปแล้วก็จะไปลืมอันนี้นะครับอย่างหอมเจียวเนอะเฮาก็จะเอาหอมเจียวนะไปนู่นนี่นู่นนี่กับเส้นก่อนเนาะให้เส้นมันบ่ติดกันแล้วก็มันจะได้ความหอมผมนะเจียผมจะนะกันว่าโซะสูนกันเข้ากันนี้แล้วจิ้มพอว่ามันจับมันหยังแล้วจะใส่ครัวของสุดท้ายเนาะก็จะมีหอมหัวใหญ่พริกแด้ซอยมะทั่วดินแล้วก็อย่างนะผักป้อมผักจีเนาะก็ถ้าไผมีผักหอมป้อมเปื้อก็ว่าผักกำปื้นนั่นก็เอาใส่ก็ได้เนอะมันจะหอมน้อยเนาะปัดตะเด้อทอพอกาครับนี่แล้วของแท้ของแท้ <laughs> มันต้องเคี่ยงหลายๆจะนี่ครับเนอะมันจะเน็ตนะแต่มาเดี๋ยวนี้ส่วนมากก็จะใช้วุ้นเส้นหลายไปหน่อยเนาะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะของมันแป้งเนาะนะอันยำวุ้นเส้นน่ะนะคดไปปุ่นก่อนเอานี่ให้ก่อนเนาะขออนุญาตครับขออนุญาต <laughs> ไล่เลียดไล่ล้มยามแรงให้น้อยก่อน เอ้ยฮอนต้องบอกว่าลองเนี่ยพอครับเนอะ